สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SMP Gurren Lagann ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กับของในไลน์ SMP นะครับ ซึ่งก็คือ Gurren Lagann นั่นเองนะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็น SMP อีกเซตหนึ่งที่ผมรอจะเล่นในปีนี้มากๆเลยนะฮะ โดยกล่องนี้นะครับก็จะเป็นกล่องรวมทั้งเซตสองตัวนะครับ ก็จะมีทั้ง Gurren Lagann แล้วก็เอนคินะครับ ซึ่งกล่องรวมนี้เขาก็ทำมาเป็นสีขาวดำตามสไตล์กล่องรวมของ SMP นะครับ ที่ฝาด้านบนนี้เขาก็ทำมาเป็นฉากตอนที่ Gurren Lagann รวมร่างครั้งแรกแล้วก็ต่อสู้กับเอนคินะฮะ โดยมีประโยคเด็ดเขียนอยู่ด้วยนะครับว่าเขากับซัสตานาไมคินาหรือก็คือมีสองหน้าอวดดีเป็นบ้าเลยประมาณนั้นนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีโลโก้ของ SMP แล้วก็ชื่อเรื่อง Tengentoppa Gurren Lagann ส่วนหน้าข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของกูเรนดันอยู่ตรงกลาง แล้วก็มี Gurren Lagann กับเอนคิยืนอยู่ทั้งสองข้างนะฮะ ตรงนี้ก็มีชื่อเขียนว่าเป็น SMP Tengentoppa Gurren Lagann แล้วตรงนี้ก็มีโลโก้ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี Gurren Lagann อยู่นะฮะ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของกูเรนกับลากันนะฮะ แล้วก็มีบอกว่ากล่องที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นกูเรนและลากัน ส่วนหน้าข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นซีน cross counter ในตำนานระหว่าง Gurren Lagann กับเอนคินะครับ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นรูปของเอนคิแล้วก็เขียนไว้ว่ากล่องที่สองเนี่ยจะเป็นเอนคิเอนคิดูแล้วก็เอนคิดูดูนะฮะสำหรับกล่องด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ลองไปดูกล่องข้างในกันนะฮะ ซึ่งในเซตนี้นะครับก็จะมี สอง กล่องประกอบไปด้วย Gurren Lagann กับเอนคินะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ขอรีวิว Gurren Lagann ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเอนคิเนี่ยเอาไว้ในคลิปถัดไปนะฮะ มาเริ่มดูที่หน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะทำมาเป็นฉากตอนที่เพิ่งรวมร่างเป็น Gurren Lagann ในตอนที่เพิ่งชิงไดกันซันมาได้นะฮะ ฉากด้านหลังนี้ก็จะเป็นรูปภูเขาไฟกำลังระเบิดอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีแสงสะท้อนวิงวิงตามสไตล์ Gurren Lagann ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนนะครับว่าเป็นกล่องหมายเลขหนึ่งเป็นกูเรนและลากัน แล้วตรงนี้ก็มีโลโก้ SMP กับโลโก้เรื่อง Tengentoppa Gurren Lagann ส่วนตรงนี้ก็จะมีโลโก้ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี Gurren Lagann อยู่นะฮะ แล้วก็ด้านข้างนี่ก็มีประโยคเด็ดเขียนเอาไว้อยู่นะครับ โอเรโอโอเรทัจิโอดาเรดาโทโอโมเตยาการะหรือก็คือคิดว่าฉันคิดว่าพวกเราเป็นใครกันฮะ ซึ่งก็จะเป็นประโยคเด็ดตอนที่ชิมอนรวมร่างครั้งสุดท้ายกับลูกพี่คามินะนะฮะพูดแล้วน้ำตาจะไหลสำหรับด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปตอนที่เพิ่งรวมร่างครั้งแรกแล้วก็ไปสู้กับเอนคินะครับ ซึ่งของ Gurren Lagann เนี่ยมันก็จะเป็นรูป Gurren Lagann อยู่แบบนี้ ซึ่งก็สามารถเอากล่องของเอนคินะครับมาต่อกันให้เป็นรูปแบบนี้ได้นะฮะ ก็จะเหมือนกับตอนที่เอาหน้ามาชนกันตอนแรกนะฮะ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง action ให้ดูนะฮะ แล้วก็มีให้ดูว่าตัวกูเรนกับลากันเนี่ยสามารถรวมร่างกันเป็น Gurren Lagann ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีประโยคเด็ดเขียนอยู่ด้วยนะครับว่าโคเรโยริโคโนมิกาโนนาวะกุเรนลากันดะหรือก็คือหลังจากนี้ไปหุ่นตัวนี้จะชื่อว่า Gurren Lagann และที่มุมกล่องนี้เขาก็มีบอกคร่าวๆนะครับว่าให้ option part อะไรมาบ้าง ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็น line up เบอร์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกูเรนกับลากัน ส่วนเบอร์สองก็จะเป็นเอนคิ ส่วนที่ด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น close up หน้าของ Gurren Lagann แล้วก็โลโก้ SMP พร้อมกับโลโก้เรื่อง แล้วก็จุดที่บอกว่ากล่องนี้เป็นกูเรนกับลากันนะฮะสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปเปิดดูแผงข้างในคร่าวๆนะว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีแผงอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ ถือว่าจำนวนแผงไม่ได้เยอะมากนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูคร่าวๆกันทีละแผงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแผงของส่วน part สีดำนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตาของกูเรนเขาก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะฮะ แล้วนี้ก็จะเป็นส่วนแขนของกูเรนนะครับเขาก็ลงสีแดงมาให้บนแผงสีดำแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแผงของ part สีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของฝาปิดด้านบนของลากัน ซึ่งเขาก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างสวยเลย แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของ part สว่านนะครับ แอบรู้สึกเสียดายนิดหน่อยนะครับ ตรง part สว่านผมอยากจะให้ทำมาเป็นสีเงิน ให้ดูเหมือนเป็นเหล็กนิดนึงนะฮะ อันนี้เขาก็ทำมาเป็นสีเทาๆ และนี่ก็จะเป็นในส่วน part ใบหน้าของลากันนะครับเขาก็ลงสีออกมาได้ดีเลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ไม่มีจุดไหนที่เป็นสติกเกอร์เลย ต่อดิบออกมาก็ค่อนข้างสวยนะครับ ทั้งกูเรนแล้วก็ทั้งลากัน เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันทีละตัวนะครับ มาเริ่มดูที่ลากันนะครับเขาก็ลงสีทั้งตรงที่หน้าแล้วก็ฝาปิดด้านบนนี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่มีสติกเกอร์เลย มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ค้ำเวลายืนกับพื้นนะฮะ ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าถอดก็จะไม่สามารถยืนกับพื้นได้ ส่วนจุดขยับนะครับก็จะมีแค่จุดเดียวคือ ball joint ที่หัวไหล่นะครับ สามารถหมุนไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ รู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับที่ขาขยับไม่ได้นะฮะอย่างน้อยถ้าเกิดต้นขาสามารถยกไปข้างหน้าข้างหลังได้เนี่ยก็จะดีกว่านี้นะครับ ถัดมาก็มาดูที่กูเรนนะครับ ตรงใบหน้าเนี่ยเขาก็จะทำสีมาให้แล้วหมดเลยนะครับ จะไม่มีตรงไหนที่เป็นสติกเกอร์เลย แล้วก็ตรงแว่นกันแดดก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้ก็จะเจอกับดวงตาที่ทำสีมาให้แล้วเหมือนกันนะฮะ ค่อนข้างโอเคเลย มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนจุดขยับนะครับที่ช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ สามารถโยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็โยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แต่ถ้าดึงออกมาก็จะสามารถโยกไปข้างหน้าได้มากขึ้น แบบนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้มากขึ้น แบบนี้ แล้วก็ตรงเกราะไหล่ตรงนี้ก็สามารถเปิดขึ้นได้แบบนี้นะฮะ ตรงส่วน part เกราะไหล่ตรงนี้ทั้งหมดจะเป็น part ที่เขาแยกสีมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลย สามารถขยับหมุนไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ขยับขึ้นขยับลงได้นิดหน่อยแบบนี้นะฮะ และส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ตรงช่วงต้นแขนเนี่ยจะหมุนไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะมาหมุนได้ที่ช่วงข้อศอกแทน ก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็เป็น double joint สามารถงอขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะฮะ และที่ช่วงลำตัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ แล้วก็สามารถอ้าปากได้แบบนี้ ซึ่งด้านในปากเนี่ยก็จะมี detail ของฝา cockpit อยู่แบบนี้ด้วยนะฮะ จุดนี้นี่เป็นจุดที่ผมแอบรู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่จุดขยับสำหรับอ้าปาก แต่ว่ามันคือจุดขยับของช่วงลำตัวสำหรับเงยขึ้นไปด้านบนนะครับ เวลาเงยสุดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดูแปลกมากเลยนะครับ จริงๆผมอยากจะให้เขาเอา part ปากล่างเนี่ยติดกับปากบนไว้มากกว่านะครับ เวลาที่เงยสุดเนี่ยมันจะได้ไม่ดูแปลกแบบนี้ ซึ่งด้วยความที่จุดขยับมันอยู่ที่ปากด้านบนแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถก้มได้นะครับ แต่ว่าก็จะเงยได้เยอะมากแบบนี้ ส่วนกระโปรงหน้าก็สามารถยกขึ้นได้แบบนี้ แล้วกระโปรงด้านข้างก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้ค่อนข้างอิสระ ส่วนช่วงต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงหัวเข่าก็จะเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงข้อเท้านะครับจะหมุนไปซ้ายไปขวาไม่ได้นะครับ อย่าไปเผลอหมุนนะครับ ไม่งั้นมันจะหักได้เลยนะฮะ แต่ว่าก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ปลายเท้านี่น่าเสียดายนะครับ ขยับไม่ได้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ได้มี detail อะไร เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ หัวไหล่ของกูเรนก็สูงพอๆกับหัวไหล่ของกันดั้มนะครับ แต่ว่าเนื่องจากกันดั้มมีหัวด้านบนนะครับ ถ้าวัดจากส่วนหัวกันดั้มก็จะสูงกว่ากูเรนนะครับ ส่วนลากันนี่ตัวก็จะประมาณเท้าของกันดั้มเองนะฮะเทียบขนาดกับกูเรนลากันในลายซูเปอร์โรบอทโชคินกับไพโอบอทก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ตอนที่ยังไม่รวมร่างเนี่ยหัวไหล่ของกูเรนก็จะสูงประมาณเกือบๆเท่าหัวไหล่ของไพโอบอทนะครับ แต่ถ้าเทียบกับซูเปอร์โรบอทโชคินก็จะสูงอยู่ที่ประมาณต้นแขนเองนะฮะ ส่วนลากันนี่ก็สูงอยู่ที่ประมาณข้อเท้าของทั้งไพโอบอทแล้วก็ทั้งซูเปอร์โรบอทโชโกคินนะครับสำหรับ option part ที่ให้มานะครับก็จะมีใบหน้าตอนอ้าปาก part สำหรับตอนที่เปลี่ยนเป็นส่วนหัวของกูเรนลากัน part หมวกเกราะกับเขาตอนที่เป็นกูเรนลากัน ซึ่งเขาก็ทำ part หมวกเกราะกับเขาเนี่ยแยกกันมาแบบนี้นะฮะ มือแบหนึ่งคู่ มือชี้นิ้วหนึ่งคู่ มือสำหรับจับลากันหนึ่งคู่ part เกาไหล่สำหรับตอนเป็นกูเรนลากันหนึ่งคู่ part กระโปรงข้างสำหรับตอนเป็นกูเรนลากันหนึ่งคู่ part เกราะหัวเข่าสำหรับตอนเป็นกูเรนลากันหนึ่งคู่ part สว่านอันเล็กสำหรับติดที่ข้อมือกูเรนลากันสี่อัน part สว่านอันใหญ่สำหรับติดที่มือกูเรนลากัน ซึ่ง part สว่านอันใหญ่นี่นะครับเวลาติดเข้าไปที่ข้อมือเขาก็จะมีกิมมิคสามารถเก็บ part มือเอาไว้ด้านในได้นะฮะด้วยการเปิดฝาออกมาแบบนี้ แล้วก็ถอดมือข้างที่จะติดสว่านลงไป แล้วก็ part มือมาติดไว้ที่ part ฝาที่ถอดออกมา แล้วก็เอากลับไปติดที่สว่านเหมือนเดิม จากนั้นก็เอาสว่านมาติดที่ข้อมือ ก็จะสามารถติด part สว่านอันใหญ่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเก็บ part มือไว้ในกล่องนะฮะ お前のドリルで天を突け พูดถึงกูเรนนี่ท่าจำหลักๆ ก็คงจะเป็นท่าชี้นิ้วขึ้นฟ้าของลูกพี่คามินะนะฮะ พร้อมกับประโยคเด็ดที่ว่าใช้สว่านของนายทะลวงสวรรค์ไปเลย キャノンボールアタック อันนี้จะเป็นท่าไม้ตายช่วงแรกก่อนที่จะรวมร่างเป็นกูเรนลากันก็คือท่า Cannon Ball Attack นั่นเองนะครับ ก็เป็นการปาลากันออกไปให้ใช้สว่านไปทะลวงศัตรูนะครับ ซึ่งตัว SMP เนี่ยก็สามารถทำท่า pose นี้ออกมาได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ こうなったら最後の手段だ。あれをやるぞ。あれなんであれって。バカ野郎、あれすったら決まってんだろ。合体だ。ลอง pose เป็นตอนที่กำลังจะรวมร่างครั้งแรกดูว่าจะได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ถอดตรงเกราะไหล่ซ้ายออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าในฉากนี้ตอนนั้นกูเรนสู้กับเอ็นคีจนเกราะไหล่ซ้ายหลุดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ลอง pose เป็นซีนถัดมาที่คามินะเอาลากันไปเสียบที่หัวกูเรนดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งตัว SMP นี่นะครับมีจุดขยับช่วงแขนที่ดีมากเลยนะครับ สามารถดึงจุดขยับช่วงหัวไหล่ออกมา แล้วก็ยกแขนจนมาจับหัวตัวเองได้แบบนี้นะฮะ ก็ยิ่งช่วยทำให้ดูใกล้เคียงกับฉากในอนิเมะเข้าไปอีกนะครับ ซีนนี้นี่ก็จะเป็นอีกซีนนึงที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็เป็นภาพจำของกูเรนลากันมากๆเลยนะครับ 見たかこれでこっちも顔が二つだ。てめえと同じだぞ、けだものの野郎。แล้วก็จะเป็นซีนถัดมานะครับที่ผมประทับใจมากในการรวมร่างครั้งแรกนะครับใครที่จัด SMP เซตนี้ไปแล้วนะครับก็ต้องเอามาทำฉากนี้จริงๆนะครับมันเป็นหนึ่งในฉากในตำนานจริงๆถัดไปก็จะเป็นกิมมิคการรวมร่างนะครับมาเริ่มดูที่ลากันนะครับขั้นแรกก็ให้ถอดส่วนใบหน้าออกมาก่อนนะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ไม่ได้ใช้นะจากนั้นก็เปลี่ยนมาใช้ part ส่วนหัวที่ช่วงล่างเป็นสว่านแล้วเอาส่วนใบหน้าที่ถอดมาเมื่อกี้มาใส่เข้าไปแทน แบบนี้ ถัดมาก็มาดูที่กูเรนนะครับ เริ่มดูที่ปลายเท้านี่นะครับ จะมี part ที่สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ ให้กลับด้าน part นี้เอาด้านในออกมาไว้ด้านนอก แล้วก็ไปติดไว้ที่ปลายเท้าเหมือนเดิมแบบนี้ เท่านี้ก็จะได้เป็นเท้าของกูเรนลากันนะฮะ แล้วก็ถอด part เกราะหัวเข่าออกนะครับ เปลี่ยนเป็น part เกราะหัวเข่าของกูเรนลากัน เอามาติดลงไปแทน แบบนี้ แล้วจากนั้นให้ดึงขาออกมา เท่านี้ก็จะได้ขาของกูเรนลากันข้างหนึ่งแล้วนะครับ เทียบกับอีกข้างที่ยังเป็นขาของกูเรนอยู่ ก็จะค่อนข้างยาวกว่าพอสมควรเลยนะครับ ส่วนขาอีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ถอดชิ้นส่วนปลายเท้า แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ติดคืนเข้าไปแบบนี้ ถอด part หัวเข่า เปลี่ยนไปใส่เกราะเข่าของกูเรนลากัน แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ให้ถอด part กระโปรงหน้าออกมาที่รูสำหรับติด part กระโปรงหน้าเนี่ยจะมีอยู่สองรูแบบนี้นะฮะ ตอนที่เป็นกูเรนเนี่ยจะถูกติดอยู่ที่รูด้านล่างนะครับ แต่พอเป็นกูเรนลากันเนี่ยก็ให้ย้ายมาติดที่รูด้านบนแทนนะครับ ติดคืนเข้าไปด้วยรูด้านบนแบบนี้ จากนั้นก็ถอดเกราะกระโปรงด้านข้างออก แล้วก็เปลี่ยนมาใส่เป็น part เกราะกระโปรงข้างของกูเรนลากันแทนแบบนี้ อีกข้างก็ถอดออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาใส่ part ของกูเรนลากันแบบนี้ จากนั้นมาที่ส่วนเกราะหัวไหล่นะครับ ก็ให้ถอด part เกราะหัวไหล่ออก แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ part เกราะหัวไหล่ของกูเรนลากัน ติดเข้าไปแบบนี้ ความต่างก็คือมันจะยาวกว่านิดหน่อยนะครับ อีกข้างก็เหมือนกันนะครับ ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันที่ยาวกว่าแบบนี้ จากนั้นก็ดึงฝาด้านบนหัวของกูเรนออกมาแบบนี้ ก็จะเจอกับข้อต่อช่วงคอของกูเรนลากันนะฮะ ให้เอาลากันที่เตรียมการรวมร่างแล้วมาใส่เข้าไปแบบนี้ สุดท้ายก็ใส่ part หมวกเกราะลงไปที่หัว แล้วก็ติดเขาลงไปที่หน้าผาก 無茶で無謀と笑われようと、一が支えの喧嘩道。壁があったら殴って壊す。道がなければこの手で作る。心のマグマが炎と燃える。超絶合体、グレン・ラガン。俺を、俺たちを、誰だと思ってやがら。เมื่อรวมร่างเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะฮะ ด้วยขาที่ถูกยืดให้ยาวขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้กูเรนลากันนี่จะมีความสูงกว่าตอนเป็นกูเรนพอสมควรเลยนะครับ จุดขยับที่เพิ่มขึ้นมาจากตอนเป็นกูเรนเนี่ยก็คือจุดขยับช่วงหัวนะครับ แล้วก็ช่วงหัวเข่าที่ถูกดึงออกมา ซึ่งที่จุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ ขยับได้ค่อนข้างจะอิสระนะครับ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ และช่วงหัวเข่านะครับ พอดึงข้อต่อออกมาแล้วก็จะกลายเป็น double joint นะครับ แล้วก็จะงอได้ถึงขนาดนี้ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ พอรวมร่างเป็นกูเรนลากันแล้วเนี่ยก็สูงกว่ากันดั้มขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ กันดั้มเนี่ยก็จะสูงที่ประมาณหัวไหล่ของกูเรนลากันเองนะฮะ เทียบขนาดกับกูเรนลากันที่อยู่ในลายซูเปอร์โรบอทโชโกคินกับไพโอบอทก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ พอรวมร่างแล้วเนี่ย SMP ก็สูงพอๆกับกูเรนลากันจากทั้งสองลายเลยนะฮะ ถ้าวัดจากหัวไหล่เนี่ยก็จะเท่าๆกับไพโอบอทเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเตี้ยกว่าซูเปอร์โรบอทโชโกคินนิดหน่อยนะครับ ลอง pose เป็นท่า pose ชี้นิ้วขึ้นฟ้า ซึ่งเป็นท่าประจำแล้วก็เป็นภาพจำของกูเรนลากันดูจะได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งพอรวมร่างเป็นกูเรนลากันแล้วนะครับ ก็สามารถ pose ท่านี้ได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เหมือนกับตอนที่เป็นกูเรนเลย ลอง pose เป็นท่าตอนยืนกอดอกดูจะได้แบบนี้นะครับสำหรับกูเรนลากันนี่ภาพจำอีกท่าที่จะขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นท่า pose กอดอกแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัว SMP นี่นะครับเขาก็ทำจุดขยับช่วงหัวไหล่มาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ สามารถดึงจุดขยับออกมาเพื่อที่จะเอาแขนทั้งสองข้างมาประสานกันด้านหน้าได้แบบนี้เลย แต่ใจนึงก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ อยากจะให้เขาให้มาเป็น part แขนตอนกอดอกเลยนะครับมันจะได้เหมือนกับว่ากำลังกอดอกอยู่มากกว่านี้ ลองติดสว่านเล็กที่ข้อมือแล้วก็ pose action แบบอ้าขากว้างๆดูก็จะได้แบบนี้นะครับ พอติดสว่านที่มือแล้วบวกกับเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าอ้าปากเนี่ยก็ทำให้ช่วยได้อารมณ์ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ด้วยจุดขยับที่ค่อนข้างโอเคของช่วงขานะครับ ก็ทำให้สามารถ pose ท่าที่ต้องอ้าขากว้างๆแบบนี้ได้ดูดีเลยนะครับ ฮิซาสกิกา โดริรุ เบรคา และนี่ก็ต้องเป็นท่า pose ที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือท่าไม้ตายกิก้าดิวเบกนั่นเองนะฮะ แอบรู้สึกเสียดายนิดหน่อยนะ เพราะ part สว่านที่เขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นทรงแบบแหลมๆขึ้นไปด้านบนนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นทรงแบบอันใหญ่ๆเหมือนในอนิเมะเนี่ยก็คงจะดีนะครับ พอเป็นแหลมๆแบบนี้มันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นตอนที่กำลังจะหดสว่านกลับเข้าไปในมือมากกว่านะฮะ เป็นไงกันบ้างครับกับ SMP Gurren Lagann ตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถึงแม้ว่าลูกเล่นการแปลงร่างรวมร่างเนี่ยจะใช้การเปลี่ยนชิ้นส่วนเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าจุดขยับแล้วก็สีที่เขาลงมากับ part ที่เขาแยกสีมาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าไม่มีจุดไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะฮะสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ แปดเต็มสิบครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Gurren Lagann นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพลาโม Gurren Lagann ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีพลาโมลายไหนที่ให้ลูกเล่นในการรวมร่างระหว่างกูเรนกับลากันมาแบบนี้เลยนะฮะ และสเกลของ SMP นี่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคด้วยนะครับ เอาไปเล่นกับลายอื่นได้เลย ใครที่อยากจะมีโมเดล Gurren Lagann สักตัวเนี่ย SMP ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว SMP Gurren Lagann ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Gurren Lagann มีใครเป็นแฟนๆซีรีส์ Gurren Lagann แล้วชอบซีนไหนชอบฉากไหนกันบ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆนี่ก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ